บทอ่าน จากพระวรสารนักบุญลูกา บทที่ 11 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 วันหนึ่งพระเยซูเจ้าทรงอธิษฐานภาวนาอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง เมื่อทรงอธิษฐานจบแล้ว ศิษย์คนหนึ่ง ทูลพระองค์ว่าพระเจ้าข้าโปรดสอนเราให้อธิษฐานภาวนา เหมือนกับที่ยอห์นสอนศิษย์ของเขาเถิด พระองค์จึงตรัสกับเขาว่าเมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐานภาวนาจงพูดว่า ข้าแต่พระบิดา พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกวัน โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เหมือนข้าพเจ้าทั้งหลายให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลาย ไม่ให้แพ้การผจญ